First Class ครับเป็นคอร์สที่ถูกออกแบบมาให้ผู้หญิงรู้จักทัศนคติและวิธีคิดที่ทำให้ตัวเอง classy เราไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองว่าคุณต้องซื้อกระเป๋าอะไรมา หรือว่าใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความคิดนะครับ วิธีปฏิบัติต่อคนหรือว่าคนที่เรารักนะครับ ความรักจริงๆมี3 stage นะครับ stage แรกคือ lust นะครับ คือในช่วงตัณหานะครับ คุณต้องรู้สิ่งควรทำและห้ามทำใน stage แรกให้เป็น lust จะมีเวลาอยู่แค่ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นแหละนะครับ แต่ผู้หญิงจะเข้าใจผิดนึกว่านี่คือเรื่องจริง แล้วคุณก็ข้อห้ามทำคุณก็จะทำผิดกันทั้งหมดเลย ดังนั้นช่วงแรกมันเป็นการกระตุ้น passion เท่านั้น และกระตุ้น passion อย่างไร First Class จะสอนไว้หมด เพื่อจะพาคุณเดินไปสู่ stage ที่ 2 คือ attraction และหลังจากนั้นนะครับถ้าคุณสร้าง deep attraction คือความเข้าใจกันในเบื้องลึกนะครับ ถ้าคุณทำเป็นนะครับ ความรักคุณจะเดินไปสู่ stage ที่ 3 ที่แนบแน่นที่สุดก็คือ attachment นะครับ หรือว่าในช่วงที่แบบว่าเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งแล้ว แต่3 stage ที่สำคัญคุณต้องรู้สิ่งควรทำคุณต้องรู้สิ่งห้ามทำคุณต้องมี self esteem นะครับว่าคุณรู้จักคุณค่าของตัวเองนะครับ เส้นมันอยู่ตรงไหน และวิธีการทำมันคืออะไรนะครับ ที่ทำให้ผู้ชายที่มาอยู่กับคุณเขารู้สึกว่าอยู่กับผู้หญิงคนนี้มีความสุข อยากจะไปต่อกับคุณ ควงคุณแล้วรู้สึกว่ามี value นะครับ รู้สึกว่าดูเท่ นะ ดังนั้นทำอย่างไรคำว่าเท่ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ มันไม่ใช่การวิ่งไล่จิกเขากลับบ้าน มันไม่ใช่วิ่งไล่ตามเขาว่าจะต้องสู้ไปด้วยกันจะแบบนั้นแบบนี้ยังนะครับ คุณเพิ่งเจอกันมาไม่กี่30 วัน 60 วัน ยังไม่มีใครเขาคิดแบบนั้น คุณต้องรู้จัก stage ของความรักแบบนี้ First class จะบอกไว้ทั้งหมดนะครับ มี secure คือมั่นคง anxious คือเป็นพวกแบบว่ายังแบบว่าขี้ระแวงหน่อยๆนะครับ แล้วก็ avoidant นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจว่าคุณกำลังดีลกับคนประเภทไหนอยู่ คุณจะรู้วิธีว่าคุณจะต้องทำอย่างไร และนี่มันคือ art of communication หรือศิลปะในการสื่อสารในการชีวิตคู่ First class จะบอกไว้ทั้งหมด และสุดท้าย goal หรือเป้าหมายของความรักของคุณ ถ้าคุณทำแบบฝึกหัดแล้ว list ออกมาดูทั้งหมด คุณจะรู้ทันทีว่าคนคนนี้เหมาะสำหรับชีวิตคุณหรือไม่ คุณต้องรู้จักวิธี lead ว่าคนเข้ามาใช่ไม่ใช่ lead ให้เขาเป็นเพื่อน lead ให้เขาเป็นพี่ lead ให้เขาเป็นน้อง และค้นหากลั่นกรองฟิลเตอร์ออกมาจนเห็นว่าใครใช่ที่สุดสำหรับชีวิตคุณ และสิ่งเหล่านี้ First Class จะบอกคุณไว้ทั้งหมด รออะไรอยู่แล้วครับ